สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2564 นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการทำระบบน้ำแบบประหยัดนะครับ ระบบน้ำให้สวนป่าแบบประหยัดนะครับ ตรงที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นปั๊มโซล่าเซลล์ขนาด 550 วัตต์นะครับ ใช้แผง 250 วัตต์ 2 แผงอนุกรมนะครับ ปั๊มบาดาลขึ้นแท้งนะครับ 500 ลิตรนะครับ ถังอันนี้ขนาด 500 ลิตรนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะครับ ว่าระบบทำยังไงนะครับ ง่ายๆ โดยใช้แรงโน้มถ่วงนะครับ พอเราสูบ น้ำจากบาดาลขึ้นถังนะครับ ตรงนี้ท่อออก ก็ลงมาใส่วาล์วข้างล่างนะครับ ซ้ายขวา มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาไปที่ ก็จะต่อมาเป็นวาล์วเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นท่อตัวแรกไปนะครับ ท่อสองท่อนี้ถึงกันนะครับ เป็นท่อเดียวกันถึงกันนะครับ ส่วนท่อ อีกท่อหนึ่งที่มาทางนี้นะครับ ก็เป็นท่อที่มาจาก ตรงนี้นะครับ ตรงที่เดรนน้ำด้านบนนะครับ ก็คือถ้าเกิด ระดับน้ำถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้ไหลลงท่อนี้นะครับ แล้วก็ ไหลไปรวมกันที่ท่อเดียวกันนะครับ พอมาถึงจุดตรงนี้นะครับ ผมจะมี3ทางแยกนะครับ เป็นข้อต่อ3ทาง แยกมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ PE ตามแนวรั้วไป ซ้ายขวานะครับ ซึ่งวิธีการของผมก็คือ เปิด ปิดเป็นวันนะครับ สมมุติว่าจะเปิดเป็น ฝั่งซ้าย วันอังคาร ฝั่งขวาวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บริหารจัดการได้เราสามารถ มาเปิดมาปิดได้ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ต้อง เปิดทุกวันก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปิดทุกวันก็ได้นะครับ มา สัก 2-3 วันมาครั้งหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ท่อตรงนี้นะครับเป็น PVC ไปตามแนวต้นไม้ตรงนี้นะครับ ส่วนท่อ PE ฝั่งนี้ก็เปิดปกตินะครับ เดี๋ยวไปปิดก่อน จะให้ไปดูอีกระบบหนึ่งที่ทำไว้ข้างล่างนะครับ นี่ขอปิดก่อนนะครับ ท่อ PE ก็เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ต้นไม้ไม่ควรปลูก ชิดรั้วเกินไปนะครับ ที่ผมปลูกนี่ผิดวิธีนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องได้ล้อมออก นะครับ นี้ก็มีท่อ PVC เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวาล์วแต่ก่อนนี้ผมปลูก ตามแนวนี้ก็จะมีต้นไม้ป่านะครับ พอตอนนี้ต้นไม้ตรงส่วนนี้มันติดแล้ว ผมก็ เอาท่อ PE ออกนะครับ ไปใช้จุดอื่นนะครับ ตรงนี้มาตามท่อ PVC เรื่อยๆนะครับ นี่ผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่า กับต้นแดง ตรงนี้ก็หยุดให้น้ำแล้วนะครับ ไม่ได้ให้น้ำแล้ว เพราะว่าเขาโตกันหมดแล้วก็เลย เลิกให้น้ำแล้วนะครับ ก็จะเป็นท่อ PVC ต่อมาตรงนี้นะครับ ต่อมาทางนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปที่ ถังน้ำนี้นะครับ ในส่วนของถังน้ำตรงนี้ผมก็ ใส่ลูกลอยไว้นะครับ ใส่ลูกลอยไว้ พอน้ำมันเต็มถัง ก็ น้ำมันก็จะหยุดไหลนะครับ มันก็จะไปไหลตรงถังอื่นนะครับ แล้วก็ตรงที่เดรนน้ำออกข้างล่างนะครับ ผมก็มีวาล์วตัวหนึ่ง เอาไว้ปิดเปิดนะครับ ไว้ปิดเปิดไปท่อ PE ไปที่ต้นไม้ที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่ท่อเล็กๆ เดินมาที่ ต้นไม้เรานะครับ อันนี้คือต้นพยอมนะครับ น่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ ต้นไม้ที่ผมจะเน้นนะครับ ต้นไม้ที่จะเน้นก็คือ ยางนานะครับ เพราะว่ายางนาเขาขาดน้ำไม่ได้นะครับ ต้องมีน้ำให้เขาตลอดนะครับ อย่างตรงนี้ ผมก็ทำ เดินท่อตรงนี้ไปหาเขานะครับ ยางนา ก็ทำประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ก็ใช้วิธีการมาเปิดวาล์ว สัก 2-3 วันมาเปิดครั้งหนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าจะเปิดไว้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ปั๊มโซล่าเซลล์เราก็ทำงานอยู่ตลอด ตัวนี้มีทางแยก ต่อท่อ PVC ไปที่ถังอีกนะครับ ข้างล่าง ต่อไปเรื่อยๆตามนี้นะครับ ตามแนวนี้ ตรงนี้ก็จะมีอีกถังหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีลูกลอยเหมือนกันนะครับ พอ ถังเต็มนะครับ น้ำก็จะหยุด นะครับ ตอนนี้ก็จะมีวาล์วเหมือนกัน ปิดไว้ก็ แต่ข้อควรระวังนะครับ ก็คือเขาจะมีใบไม้มาอุด ตรงรูนะครับ ต้องดูแลดีๆ เวลาที่เรามาเปิดนะครับ จากนั้นก็ ไปอีกหนึ่งท่อนะครับ มีลิ้นจี่ ไปอีกหนึ่งท่อ มาถึงตรงจุดนี้นะครับ เป็นท่อสุดท้าย ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ปิดวาล์วไว้ก่อน เนี่ยครับ ตรงท่อ PE ผมก็จะมีแขนง ไปที่ตัว ต้นไม้นะครับ ส่วนมากผมจะเน้นต้นยางนานะครับ เพราะว่ายางนาเขาขาดน้ำไม่ได้จริงๆนะครับ พวกพยุงต้นแดงต้นมะฮอกกานี ประดู่เนี่ยไม่ค่อยห่วงครับ อย่างนี้ครับต้นยางนา นั้นก็มีท่อไปอีกอันนึงนะครับ เป็นยางนาเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการจัดการน้ำ ที่เราไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะนะครับ ไม่ต้องทำเป็นระบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ ใช้แค่ปั๊มโซล่าเซลล์1ชุดนะครับ550 วัตต์ ตอนนี้ต้นไม้ก็ กำลังเติบโตนะครับ ปลูกได้ประมาณยังไม่ถึงปีนะครับ ชุดนี้ โอเค ก็คงจะเป็นไอเดียสำหรับ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังจะปลูก ต้นไม้อยู่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ช่องของผมมีวิดีโอหลายแนวนะครับ จะมี playlist ไว้ ให้สำหรับหมวดหมู่ต่างๆนะครับ สามารถกดเข้าไปดูตรง playlist ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ มีปัญหาอะไรหรือว่ามีข้อเสนอแนะ แนะนำอะไร คอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ